ความจริงหายากไหม
อืม
หลายประเทศหายากกว่าจะได้ทีหนึ่งสิบปียี่สิบปีไอร์แลนด์เหนือเนี่ยสามสิบเจ็ดปี ถึงได้ความจริงออกมาเพราะฉะนั้นหายากแต่ว่าการที่จะหาความจริงออกมาได้เนี่ย ผมผมมีข้อคิดอย่างนี้ว่าเราไม่แน่จริงอย่าเพิ่งเปิดเผย
ครับ
เปิดเผยเมื่อไหร่มีมีอันเป็นไปทันทีนะแต่ว่าในกระบวนการอย่างเช่นคอปอทำนี่ก็ดีอย่างหนึ่ง เปิดเผยก็เปิดเผยเป็นบางส่วนเมื่อคดีนั้นเข้าสู่กระบวนการยุติธรรม
อืม
คือให้ข้อมูลกับศาล
ครับ
นำไปสู่การตัดสินคดีความ
อืม
ศาลก็ต้องใคร่ครวญว่าตรงนี้ความจริงเป็นอย่างไร อันนี้อันนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่ดี
อืม ครับครับ
นะครับ ก่อนที่เราจะเปิดทั้งชุดออกมาให้หมดเห็น
อืม
ในในยุติธรรมเปลี่ยนผ่านนั่นแหละสื่อเป็นตัวที่สร้างความขัดแย้งให้รุนแรงแล้วหนักขึ้นกว่าเดิม
อย่างเช่น hate speech หรือไอ้คำรุนแรงต่างๆ ก็มาจากสื่อทั้งนั้นแหละ
ในเซาท์แอฟริกานี่เขาให้หยุดหนึ่งปีสื่อ
ไม่ต้อง ไม่ต้องยุ่งเรื่อง
ไม่ต้องยุ่งเลยไม่ต้องพูดเรื่องนี้เลยจนกระทั่งเมื่อไหร่เขาได้หาความจริงอะไรต่างๆแล้วเนี่ย
อืม
เราค่อยมาคุยกันอีกทีวันนี้สื่อช่วยกันกดทับความเจ็บช้ำน้ำใจอะไรกันทั้งสองฝ่าย
ครับ อืมครับ
ทำให้แบบว่ากลายเป็นว่าสื่อก็ทะเลาะกันอีกเหมือนกัน
ครับ
นะอันนี้นี่เราเห็นภาพของเรานี่ชัดเจนมากเลยเพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นเป็นจุดที่ที่ผมเห็นอยู่การเยียวยาเนี่ย
ครับ อืม
ถ้าเกิดเยียวยาโดยรัฐแล้วรัฐเป็นคู่ขัดแย้ง
อืม ครับ
ถามว่ามันจะไปถึงทุกคนไหมมันก็ไม่ถึง
อืม
เพราะฉะนั้นในต่างประเทศบางประเทศเขาจึงเยียวยาโดยองค์กรอิสระ
ครับ
ที่ไม่ได้ขึ้นกับใคร เพียงแต่รัฐเนี่ยฟีดเงินมาให้แล้วเขาจะพิจารณาว่าการเยียวยาครั้งนี้ควรจะให้แต่ละคนเนี่ยเท่าไหร่
อืม
แล้วองค์กรอิสระนี้เป็นคนจัดการเยียวยาเองเพราะฉะนั้นทุกคนไม่ว่าฝ่ายที่ขัดแย้งฝ่ายไหนได้เท่ากันหมด
ครับ
อันนี้คือเขาเลี่ยงตรงนี้
อืม
แต่บ้านเรายังยังไม่ไม่เปลี่ยนผ่านตรงจุดนี้
ครับครับครับ
นะ เพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นเป็นจุดหนึ่งในหลายๆจุด
มันมีปัจจัยอะไรที่ ที่จะมาร่วมกันทำให้มันเกิดความปรองดองได้ในภาวะแบบนี้
ผมผมคิดว่ามามาถึงจุดนี้เอาละ ใครทำผิดอะไรตามกฎหมาย
ครับ
ต้องถูกค้นหาความจริงแล้วมาดำเนินคดีเป็นตามกรอบระยะเวลา
อืม
ซึ่งขณะนี้กระบวนการยุติธรรมก็เริ่มเดินไปบ้างแม้แต่ว่ายังไม่ทันใจคนเนี่ย
ครับ
แต่ผมว่ามันก็สามารถที่จะตัดสินบางคดีความเนี่ยออกมาให้ชัดเจนได้
อืม
นะครับเพราะฉะนั้น เหตุการณ์ต่างๆที่ตอนนี้ก็เถียงกันเหมือนกันว่า นักโทษทางการเมือง
ฮะ
หรือนักโทษคดีอาญาหรือก่อการร้าย
อืม
ผมว่าบางทีคนที่จะชี้เนี่ยไม่ใช่ศาลสถิตยุติธรรมก็ไม่สามารถที่จะทำได้
ครับ
แต่เมื่อเราจะฟ้องร้องในคดีของก่อการร้ายเนี่ยถ้าเผื่อเมื่อเข้ากระบวนการยุติธรรมไปแล้วเกิดตัดสินมาว่า อันนี้เป็นคดีทางการเมือง
อืม
มันก็ได้คำตอบออกมาชุดหนึ่งเพราะฉะนั้นผมยังเชื่อในเรื่องศาลสถิตยุติธรรม
ครับ
อยากให้เดินกระบวนการยุติธรรมเนี่ยเดินไปนี่คือกระบวนการเปลี่ยนผ่านทางยุติธรรมเราต้องใช้ตรงนี้
ตรงประเด็นเลยก็แล้วกันนะครับ กระบวนการที่ที่จะนำไปสู่ความปรองดองให้ได้เนี่ยนะ
ครับ
ในทัศนะของท่านอาจารย์ อาจารย์เห็นกระบวนการอะไรครับ
เอาว่าสรุปคำง่ายนิดเดียว ใครที่ทะเลาะกัน อยากจะคืนดีอยากจะปรองดอง แต่ไม่คุยกัน คุยกันผ่านสื่อ คุยผ่านเพื่อนบ้าน
อืม
มีดับทรัพย์ใส่ไฟกันไปเรื่อยมา มันจะปรองดองกันได้ไหม
อืม
คำตอบง่ายนิดเดียวครับใครทะเลาะกัน
ฮะ
ใครเป็นคู่กรณีใครเป็นคนเสียประโยชน์ใครเป็นคนที่ มีส่วนเกี่ยวข้อง ต้องมาปรับความเข้าใจกัน
อืม
ตกลงกันนะครับสมัยก่อน
ฮะ
แบบนักเลงก็ยังได้เออ
ครับ
อันนี้ข้าไม่เอาเอกเอาไปแต่อันนี้ ยกให้ข้าได้ไหม
อืม
ตกลงกันอย่างนี้แล้วไปได้ครับ แต่ต้องตกลงอย่างมีอย่างมีศักดิ์ศรีนะ
อย่างนี้ เดี๋ยว
อย่างที่ไว้ใจกันนะ
ครับ ครับ
แล้วก็อย่างที่รักษาคำพูดนะ
อืม
ถ้าเรารอมชอมกันปรองดองกัน
ฮะ
เพื่อให้สังคมมันเดินหน้าไปด้วยดีเนี่ย ก็ต้องทำสิครับ มันคุณจะยุยงให้ทะเลาะกันไปเรื่อยๆแล้วก็ฉุดขากันไปฉุดขากันมา
อืม
ถ้าตกลงกันได้แสดงว่าเกลียดเสียไอ้นี่
อืม ฮะ
เป็นวาทกรรมแตกแยกเลยเนี่ย
เพราะฉะนั้นความปรองดองในที่นี้หมายความว่าคุณควรจะมาคุยกันในเรื่องที่มันควรจะอยู่ในกรอบกติกา
ใช่
และ
แล้วอะ
แม้จะเห็นต่าง
แน่นอนแต่ว่าขณะเดียวกันก็ต้อง เหมือนกับ ไม่ใช่ว่าเราจะชนะฝ่ายเดียว
ครับ
ครับกินรวบไม่ได้ครับรัฐบาลมี ทุกอย่างอยู่นะมีข้าราชการ
ครับ
ที่จะต้องทำตามนโยบายนะครับมีทรัพยากรมีงบประมาณมีสถานที่มีทุกอย่าง
อืม
นะครับ
ครับ
รัฐบาล ต้องเป็นฝ่ายริเริ่ม เมื่อรัฐบาลริเริ่มแล้วเนี่ยผมอยากจะให้
อืม
ที่คุณอดิศักดิ์ว่าบอกมีทั้งในระบบนอกระบบมีทั้งระดับล่างระดับกลางระดับบนระดับอะไรก็ต่างๆเนี่ยนะครับ ก็พยายามที่จะมาเล่นบทบาท ในสมการอันนี้นะครับ
ครับ
ทุกฝ่ายต้องมาร่วมเพราะฉะนั้นกระบวนการอันนี้เนี่ยผมอยากจะบอกว่ามีลักษณะที่สำคัญสองประการหนึ่งมีอำนาจหน้าที่ที่จะต้องทำนะครับสองมีลักษณะที่รวมทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องเข้ามาในสู่มาสู่กระบวนการนี้ถ้ากระบวนการนี้เดินไปได้ไม่มีใครถูกทิ้งไว้ข้างหลังใช่ไหมฮะเขาก็รู้สึกว่านี่คือกระบวนการของเราและผลออกมามันก็เป็นผลพวงที่เราสร้างกันขึ้นมา
ครับ อืม อืม
มันก็จะเดินไปได้
เพราะฉะนั้นอะไรกันแน่ที่คือ คือเขาเรียกว่าอุปสรรคสำคัญสำหรับการจะก้าวไปสู่สิ่งที่เราอยากจะเห็น
ขณะนี้คือความไม่ไว้วางใจและ กลัวไม่กล้าเสี่ยง
อืม ครับ
คือบางทีคนมีอำนาจเนี่ยหรือคนอยากได้อำนาจเนี่ย ต้องการควบคุม
อืม
ต้องการควบคุมมันต้องไปอย่างนั้นมันต้องไปอย่างนี้นะผลมันจะออกมายี่มันจะได้เป็นประโยชน์แก่ฉัน
อืม
นี่คือกลัวไม่กล้าเสี่ยง
มันไม่ใช่แค่กลุ่มบางกลุ่มเท่านั้นที่จะคุยกัน
ครับ
ที่อาจารย์พูดนี่รู้สึกจะเน้นอยู่ในระดับบนใช่ไหมฮะ
ครับ
ระดับล่างๆนี่แหละฮะ ประชาชนเนี่ยวันนี้ก็สีนั้นสีนี้มีหลายๆสีอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นครับ
คืออย่างนี้ฮะ พวกประชาชนจะคุยกันก็ได้แต่ผมคิดว่าพอเราตั้งต้นเนี่ยนะครับ
ครับ
ถ้าระดับบนบอกว่า มีปัญหาใหญ่ๆ นะครับที่จะต้องพิจารณา ผมเสนอเลยครับเอาสี่คนสำคัญ
ใครครับ
ฝ่ายบริหารก็สองคนไม่ใช่ฝ่ายบริหารซะทีเดียวนะฮะฝ่ายที่บริหารและอยากจะบริหารก็คือ คุณยิ่งลักษณ์กับคุณอภิสิทธิ์
อืม
นะครับ
ฮะ
แล้วก็ฝ่ายนิติบัญญัติตุลาการเอาไว้ก่อนนะไอ้นั่นมันยาก
ครับ ครับ
ก็ ประธานสภา
ครับ
ผู้แทนกับประธานวุฒิสภา เคยนะครับสมัยคุณทักษิณเนี่ยก็ยังให้
อืม
มีการคุยกันแบบนี้
อืม
คราวนี้ลองลองตั้งต้นใหม่เป็นของขวัญปีใหม่ให้แก่ประชาชน นะครับแล้วมาคุยกันจริงๆว่าเออมีทางเดินได้ยังไงไหม
ครับ
แล้วจากเราเนี่ยเราเนี่ยหมายถึง สี่คนเนี่ย จะตั้ง กลไกอะไรไหมจะตั้งเวทีอะไรไหม
อืม ครับ
นะฮะจะขับเคลื่อนยังไงไหม จะตั้งกรรมการอย่างของคุณ
อืม
อนันต์ขึ้นมาใหม่ไหม
ครับ
นะครับอะไรทำนองอย่างเงี้ยนะครับแล้วผมคิดว่า
ครับ
อาจจะไปได้
ครับ ทั้งหมดนั้นเป็นเพียงส่วนหนึ่งของมุมมองในการที่จะสร้างความปรองดองให้เกิดขึ้นในสังคมไทยนะครับยังคงมีข้อเสนอแนะอื่นๆที่เป็นประโยชน์อีกมากมายจากนักสันติวิธีเหล่านี้ซึ่งเราจะกลับมาติดตามกันต่อในสัปดาห์หน้าครับสำหรับวันนี้หมดเวลาของรายการคอปรายงานประชาชนแล้วผมอดิศักดิ์ศรีสมพร้อมด้วยทีมงานขอขอบพระคุณที่ให้การติดตามสวัสดีครับ